คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี รบกวนกดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง กดซับ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านร่วมกันนะครับ กับสูตรเศรษฐีแต้มรวมสามตัวบนที่หลายคนรอคอยนะครับ พอดีเราจะทยอยลงให้แล้วกันนะครับนะแต่จริงๆคำนวณรอนานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ฝากมาดูกันนะครับ นะครับ ตรงส่วนนี้เราจะแสดงให้เห็นเพียงหกงวดนะครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สามสิบธันวาคมครับสามสิบธันวาคมเรามาดูกันเรามาดูเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะ หลักแสนบวกหลักหน่วยครับ ได้เท่าไหร่เอ่ยแปดบวกอ่าหนึ่งบวกห้าเป็นหก ใช่ไหมครับหกบวกด้วยตัวเลขคงที่ครับ คือบวกเก้า หก หกบวกเก้าเป็นสิบห้าครับ ใส่ห้าไว้บวกสามครับ เท่ากับแปด บวกสี่คงที่อีกครั้งนะครับ เป็นเท่ากับสอง ห้าแปดสอง ตัวเลขใด นะครับ จะปรากฏในแต้มรวม ของรางวัลที่หนึ่งนะครับเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ ถ้าท่านใดไม่ไม่เข้าใจในส่วนของคำว่าแต้มรวมนะครับ แต้มรวมสามตัวบนก็คือตัวนี้ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ สามตัวสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะครับ แต้มรวม เจ็ดสองอ่ะอย่างยกตัวอย่างนะครับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดบวกสี่ เจ็ดบวกกันเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดนะครับ แต้มรวมก็คือนี่ครับ เห็นไหมครับ เลขแปด เป็นแต้มรวมปรากฏ ในงวดถัดมาครับ ของรางวัลที่หนึ่งเลยเจ็ดเจ็ดสี่ถูกต้องนะครับ ต่อมาเรามาดูกันต่อนะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมครับ
ห้าใบสาม
สี่เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่
ใบ สามใบยี่สิบไข่เยี่ยวม้า
แต่ก่อนนะครับรถขายของผ่านมา
ไข่ไก่ไม่ไข่ไก่ใบใหญ่ๆไม่ของเราที่มากันเป็นใหม่สดๆนี่ไข่ไก่
<laughs> สดๆใหม่ๆ
วันนี้มีไข่หลายขนาดที่เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามที่นะมีหลายขนาดหลายราคาพี่นะ
อ่ะ เรามาดูแล้วกันนะครับตั้งใจฟังนิดนึงนะ
ไข่นกกระทาพี่ใบละบาทเดียวบาทเดียวไข่นกกระทาใบละสิบบาทพี่ไข่นกกระทา
หลักแสน หลักแสน
ไข่ข้าวไข่ล้างลางก็มีไข่ข้าวนะไข่ข้าวน้ำปลาขวดละสิบบาทน้ำปลาขวดละสิบบาทน้ำส้มสายชูขวดละสิบบาท
หลักแสนบวกด้วยในส่วนของหลักหน่วยนะครับ แสนบวกหน่วยเท่ากับ เท่ากับสิบสอง
น้ำกระเทียมดองก็ขวดละสิบบาทน้ำมันหอยแกลลอนใหญ่ๆแกลลอนละยี่สิบบาทพี่นะ
นะครับ สิบสองบวกเก้าครับ
เชิญกันได้ที่ใครจะซื้อไข่เป็ดไข่เป็ดแท้แท้หรือไข่เป็ดไข่เป็ดก็มีหรือไข่
เท่ากับหนึ่ง บวกสาม เท่ากับสี่บวกสี่เท่ากับแปด
ซื้อไข่ไก่ซื้อไข่เป็ดซื้อไข่เค็มซื้อไข่เยี่ยวม้าซื้อไข่นกกระทาซื้อน้ำปลาซื้อน้ำมันส้มสายชูซื้อน้ำมันหอยซื้อ
หนึ่งสี่และแปดแต้มรวมสามตัวบนนะครับเรามาดูกัน งวดถัดมาออก ห้าแปดเก้าสองสองเจ็ดและศูนย์หกครับ
ข้าวก็มีไข่ข้าว ไข่เยี่ยวม้าไข่เยี่ยวม้าสามใบยี่สิบบาทไข่เค็มห้าใบสามสิบบาทเอามาดูมาชมกันได้ที่ซื้อแล้วไม่
ห้าแปดเก้า สองสองเจ็ด ห้าแปดเก้าสองสองเจ็ดนะครับสองบวกสองเป็นสี่
ของเราได้มากันเป็นประจำที่เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ซื้อแล้วไม่ผิดหวังพี่นะซื้อแล้วจำรถเลยพี่นะ
นะครับ สี่บวกเจ็ด สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดนะครับแต้มรวมก็คือหนึ่ง
เอา มาดูมาชมกันได้ที่ของเรามีคัดเอาไข่ใหม่ๆไข่สดๆที่มาจำหน่ายให้ท่านในราคา
นะครับ ถูกต้องนะครับ ต่อมาเรามาดูหนึ่งกุมภาพันธ์ครับ
คือเราบอกกันสดบ่อที่ไข่ไก่
เดี๋ยวสักครู่นะครับเสียงรถขายสินค้าดังมาก
ไข่เจียวไข่
นะครับเรามาดูกันต่อนะครับหลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยครับหกและห้าบวกกันเป็นสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดบวกเก้าคงที่ครับเท่ากับศูนย์ บวกสามคงที่ นะครับเท่ากับสามบวกสี่คงที่เท่ากับเจ็ด ศูนย์ สามและเจ็ด แต้มรวมใดจะปรากฏในงวดถัดมาของรางวัลที่หนึ่งครับเรามาดูนะ สี่ศูนย์สาม บวกรวมกันแต้มรวมมันจะได้สี่บวกศูนย์บวกสามเป็นแต้มรวมเป็นเจ็ดใช่ไหมครับเห็นไหมครับเจ็ดแต้มรวมสามตัวบนปรากฏ นะครับต่อมาเรามาดูงวดสิบหกกุมภาพันธ์ครับ สิบหกกุมภาพันธ์ นำมาคำนวณต่อครับหลักแสน บวกด้วยหลักหน่วยครับ เท่ากับอ่าเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกด้วยแต้มคงที่ครับบวกเก้าเท่ากับศูนย์บวกสาม เท่ากับสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด ศูนย์ สามและเจ็ดแต้มรวมใดจะปรากฏในงวดถัดมาเรามาดูกันครับหนึ่งมีนาคมออกแปด เจ็ด ห้า เก้า สาม แปดและเก้า แปดครับ แต้มรวมสามตัวบนก็คือตรงนี้ครับ เก้าบวกสามบวกแปดนะครับ เก้า บวกเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่ อ่าสิบเจ็ด สิบเจ็ดอ่าสักครู่นะสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบใช่ไหมครับแต้มรวมก็คือศูนย์เห็นไหมครับศูนย์เข้ามาในงวดแต้มรวมของสามตัวบนนะครับเรามาคำนวณกันต่อนะครับหนึ่งมีนาคมเพื่อที่จะหาในงวดถัดมานะครับ หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก นะครับสิบหก สิบหกบวกด้วยเก้าคงที่ครับเท่ากับห้า บวกด้วยสามคงที่ เท่ากับแปด บวกด้วยสี่คงที่เท่ากับสี่ครับ นะครับ เรามาดูครับในงวดถัดมาออกอะไรเอ่ย งวดถัดมาออก ห้าศูนย์สามสี่สี่หกครับ แต้มรวมตรงนี้คือหกบวกสี่เป็นสิบเป็นบวกอีกสี่เป็นสิบสี่นะครับแต้มรวมคือสี่ นะครับเข้ามาในงวด สิบหกมีนาเรามาดูกันต่อครับงวดที่จะถึงนี้ว่าสูตรยังคงเดินอยู่หรือเปล่านะครับในสูตรนี้ นะครับ หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยครับเท่ากับห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกที่เก้าคงที่ครับเท่ากับหนึ่ง บวกที่สามคงที่ เท่ากับสี่ บวกได้แปดอ่าบวกที่สี่คงที่เท่ากับแปดหนึ่งสี่และแปดแต้มรวมใดจะปรากฏในงวดที่จะถึงนี้นะครับถ้าไงฝากพิจารณากดไลค์ กดแชร์ลง Facebook ด้วย กด Subscribe กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ติดตามในสูตรถัดไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ